สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เห็นท้องฟ้า สว่างไสว นะครับก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน บรรยากาศดีนักแลครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องของเราก็เลยนำพา ภาพสวยๆนี้มาฝากท่านผู้ชม นะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของจังหวัดนครปฐม นะครับซึ่งดวงอาทิตย์กำลังที่จะ ลาลับ โลกไป พรุ่งนี้ก็จะมาเจอกันใหม่นะครับ นี่ก็บรรยากาศชิวๆนะครับแสงสว่าง เรืองรอง ผ่องอำไพ นะครับ มี นกนะครับมาประกอบ บรรยากาศนะครับซึ่งเราเองก็ไม่ได้เชิญแล้วแต่เขามา สร้างภาพบรรยากาศดีๆให้พวกเรา นะครับ นกกระจิบครับ เราก็จะเดินหามุม ครับ บรรยากาศชิวๆอย่างนี้หาได้ที่ท้องทุ่งนาครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องของเราก็ขอฝาก บรรยากาศดีๆอย่างนี้ นะครับ ไปยังท่านทั้งหลายครับ มาข้างล่างซะแล้ว ครับมาชมอีกมุมหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศตอนเย็น ของวันศุกร์ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ทางช่องของเราขอส่ง ภาพสวยๆนะครับ มาให้ท่านทั้งหลายได้ สัมผัสบรรยากาศครับ ท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอมอบบรรยากาศดีๆนี้ให้กับทุกท่านนะครับ ชม สบายๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมครับ พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆท่านนะครับ